ช่วยดูช่องให้หน่อยได้ไหมคะ ขอช่องนะคะ ดูเฟซบุ๊ก วันนี้ขออนุญาตทดสอบเสียงก่อนนะคะ โอ้ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว ทำอะไรกันอยู่บ้างเลยคะ แจ้งว่าได้นะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเขายังไงขอว่าเช็คเสียงก่อนนะคะ โอ้โอ้ ได้ยินเสียงไหมคะ1 2 3 4 5ปลาฉลามขึ้นบกค่ะ4 5 6อะไรเอ่ยก็ไม่รู้ ได้ไหม หรือต้องทำยังไง ได้หรือยัง อันนี้ช่อง YouTube โอเค โอเค เดี๋ยวเขาดูช่อง YouTube หน่อย โอเคค่ะช่อง Facebook ก็โอเคนะคะ โอเคสวยงามค่ะโอ้สวยงามตามท้องเรื่องเลยนี่สวยงามตามท้องเรื่องเรื่องอะไรไม่รู้นะ เป็นเรื่องของซูซูกิมาริสบุรีค่ะ วันนี้บรรยากาศดีๆนะคะวันนี้เรียกได้ว่าอากาศไม่ได้แรงมากนะคะเรียกว่าแดดก็โอเคใช้ได้นะคะแต่ว่าก็อาจจะมีฝนตกช่วงเย็นก็มาเข้าสู่การไลฟ์สดกันเลยค่ะ ขออนุญาตเบาเสียงก่อนนะ เพื่อเป็นการ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจากสยามมันไมหรือว่าซูซูกิมารีชลบุรีค่ะคิดถึงเครื่องเรือคิดถึงซูซูกิมารีชลบุรีค่ะคิดถึงอะไรคะซูซูกิคิดถึงซูซูกิมารีชลบุรีค่ะ ขณะนี้เวลานะคะโดยประมาณนะคะอีก5 นาทีเที่ยงแล้วนะคะลูกค้าทำอะไรอยู่เอ่ยบางท่านวันนี้เป็นวันหยุดของบางท่านนะคะเรียกได้ว่าเป็นวันเสาร์ที่อากาศดีๆอีกวันหนึ่งค่ะเป็นวันที่30 สิงหาคมนะคะ2568นั่นเองใกล้จะสิ้นเดือนแล้วอุ๊ย พอพูดถึงวันที่ใช่ไหมคะนี่เพิ่งคุยกับพี่น้องๆในทีมนะคะเรียกได้ว่าพรุ่งใกล้แล้วเนาะไม่ใช่พรุ่งนี้ใกล้แล้วนะคะกับวันศาสตร์จีนนะคะสำหรับพี่ๆที่มีเชื้อสายทางจีนหรือว่าอาจจะไม่ได้มีแต่ว่าไหว้บรรพบุรุษกันนะคะก็ใกล้จะถึงวันศาสตร์จีนแล้วนะคะอาทิตย์หน้านี้เองถ้ายังไงก็อย่างที่ว่านะคะวันศาสตร์จีนใกล้มาแล้วใกล้ๆแป๊บๆก็จะสิ้นเดือนแล้วและวันจันทร์นี้วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นสิ้นเดือนของปีเดือนสิงหาคมนะคะเรียกได้ว่าก็ผ่านมาอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะแล้วคุณลูกค้าล่ะคะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างบางท่านอาจกำลังทานข้าวอยู่บางท่านอาจจะแบบว่านอนอยู่ที่นอนแล้วก็ดูวาดไปนะคะบางท่านขับรถก็ฟังเสียงวาดไปด้วยนี่เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการขับรถนะคะจะได้ไม่ง่วงไม่นอนกันเนาะไม่ง่วงไม่นอนไม่ได้ละจะได้ขับรถอย่างมีความสุขค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะวาดมากับเรื่องของการ checklist นะคะของก่อนลงน้ำและหลังลงน้ำนั่นเองนะคะว่าเราเนี่ยจะมี checklist อะไรกันได้บ้างนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เพราะว่ามากับสยามเฮเวนไบ อ๋อเสียงมอเตอร์ไซค์ค่ะสยามเฮเวนไบหรือว่าซูซูกิมารินชลบุรีนะคะ แน่นอนค่ะเราไม่ได้มา พูดคุยกันธรรมดานะคะ เราอยากให้คุณลูกค้าได้รับ ข้อมูลนะคะ ในเรื่องของเกี่ยวกับเครื่องยนต์เรือแล้วก็การใช้งานหรือว่าสิ่งต่างๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับพี่บางท่านนะคะ หรือว่าพี่บางท่านที่ความเชี่ยวชาญแล้วถ้าว่าตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปคอมเมนต์คุยกันได้เลยค่ะ คุณว่านครับเพิ่มตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ จะได้ช่วยๆกันนะคะ เพราะว่าพี่บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นมือใหม่นะคะเรียกได้ว่ายังไม่ทราบเรื่องข้อมูลต่างๆนะคะ ว่าก็จะพยายามแบบอาจจะนำความรู้ที่แบบว่าพอมีบ้าง หรือว่าหาได้จากอินเทอร์เน็ตมาพูดคุยกับทางคุณลูกค้านะคะ เพื่อให้เกิดการเนี่ยว่าความคุ้นชินในการที่เราจะนำเครื่องยนต์เรือหรือว่าเรือเนี่ยลงไปใช้ในแม่น้ำได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ เพราะว่านี่คือซูซูกิมาริชลบุรีค่ะ หรือว่าสยามบันไดนะคะ ความปลอดภัยของคุณลูกค้านะคะ เป็นห่วงเสมอค่ะสำหรับการดูแลเครื่องยนต์เรือของเรานะคะเรียกว่าวันนี้นะคะวาดมาเรื่องของการ checklist ก่อนลงน้ำและหลังลงน้ำเราต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เรื่องของการ 7 ขั้นตอนนะคะ ในการที่เราจะแบบว่าก่อนที่เราจะลงน้ำนะคะเรื่องแรกเลยที่เราต้องเช็คนะคะ ว่าขออนุญาตนำเครื่องยนต์เรือเล็กนะ บางท่านอาจจะมีเครื่องยนต์เรือใหญ่นะคะ ซึ่งการเช็คก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคืออะไรคะ เราต้องดูก่อนว่าหนึ่งเลย ถ้าเราจะไปที่ไหนกันแล้วแต่แน่นอนค่ะ เรื่องของตัวน้ำมันเครื่องนะคะ ว่าของเราเนี่ยมันยังอยู่ในระดับ คือเรียกว่าตัวน้ำมันเครื่องค่ะก่อนออกเช็คนะ เช็คก่อนว่าตัวระดับน้ำมันเครื่องค่ะเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ควรจะเป็นหรือเปล่านะคะ แล้วก็สีของเขาอย่างเงี้ยมีการเปลี่ยนแปลงแบบสีมันปกติไหมหรือว่าสีมันดำมากกว่าปกตินะคะ อันนี้ก็ต้องมีการเรียกว่าเช็คกันก่อนนะคะ เหมือนรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เหมือนกันค่ะ ก่อนที่เราจะแบบว่าไปท่องเรียกว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเช็คได้ก็ควรจะเช็คก่อน เพราะว่าบางทีอาจจะมีรั่วซึมรั่วไหลตรงจุดบริเวณไหน เราจะได้เช็คตรวจสอบกันก่อนนะคะ เพื่อที่แบบว่าถ้าเกิดเราเอาเครื่องยนต์เรือลงไปในแม่น้ำแล้วเนี่ย จะได้แบบว่า ขับกันอย่างได้สบายใจนะคะ ไม่ต้องเวิ้งว้างนะคะ ไม่ต้องเวิ้งว้างในกลางแม่น้ำและที่สำคัญค่ะ ตัวน้ำมันเกียร์ด้านล่างนะคะ ดูด้วยนะคะ ว่ามีจุดรั่วซึมตรงไหนไหมนะคะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่า รั่วซึมเนี่ยตัวน้ำมันเกียร์เองเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวได้นะคะ ตัวที่จุดเช็คตัวน้ำมันเกียร์ด้านนี้ค่ะว่าจะหมุนทำไมเนี่ยด้านนี้ค่ะ เห็นไหมอ่ะ เห็นไหม ขออนุญาตดูนะคะเห็นอยู่ น้ำมันเกียร์อยู่ด้านนี้นะคะ ว่าไม่ได้เข้าด้านหน้านะ ตัวน้ำมันเกียร์นะคะ ถ้าเกิดมีรั่วซึมอะไรเงี้ยค่ะอาจจะมีน้ำเนี่ยที่เราเล่นครั้งก่อนเข้าผสมได้ ซึ่งตรงนี้จะตรวจเช็คด้วยนะคะ ว่าตัวสีน้ำมันเกียร์เรายังปกติดูไหมหรือยังไงนะคะ คราวนี้จะมีบางท่านสอบถามว่าผมจะตรวจเช็คได้ไงล่ะคะคุณว่าอะไรเงี้ยเราอาจจะมีการหมุนตัว หัวน็อตด้านบนนะคะนิดนึงค่ะแล้วดูว่ามันมีน้ำมันเกียร์ซึมๆออกมาไหมถ้าเกิดซึมแสดงว่าโอเคปริมาณน้ำมันเกียร์นะโอเคแล้วก็รีบปิดค่ะดูแป๊บเดียวค่ะเพราะว่าเราจะเห็นเลยว่าสีเขาจะเป็นแบบสีน้ำมันเกียร์หรือว่าถ้ามีน้ำเข้าไปผสมสีจะเป็นยังไงใช่ไหมคะถ้ามีน้ำเข้าไปผสมน้ำมันเกียร์สีจะเป็นสีขาวขุ่นค่ะอันนี้เราแบบเปิดนิดเดียวค่ะแล้วก็รีบปิดถ้าเกิดว่าสีมันปกตินะคะถ้าไม่ปกติรีบเช็คแล้วก็ตรวจดูเลยค่ะว่ามีตรงไหนที่มันรั่วซึมเข้าไปได้นะคะ ค่ะวันนี้วัดมาในเนื้อหาที่แน่นมากจริง ไปกันต่อเลยค่ะเราเช็คตัวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กันแล้วนะคะตัวต่อไปที่เราเช็คนะคะจะเป็นเรื่องของ ตัวถ้าเป็นเครื่องยนต์เรือใหญ่เนาะก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่นะคะตัวแบตเตอรี่ต่างๆว่าค่ากระแสไฟฟ้าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เครื่องยนต์เรือแต่ละลำควรจะมีไหมซึ่งตรงนี้เราก็มีตัวควรจะมีเครื่องมือนะคะสำหรับเครื่องยนต์เรือใหญ่นะคะที่เขาต้องใช้ตัวแบตเตอรี่หรือว่าเครื่องยนต์เรือเล็กก็ตามที่ตั้งแต่ตัว20แรงนะคะที่เป็นแบบทีมไฟฟ้าหรือว่า30แรงทีมไฟฟ้านะคะที่ต้องใช้แบตเตอรี่ในการสตาร์ทเครื่องยนต์เรือนะคะทุกครั้งนะคะเราควรมีการตรวจสอบตัวกระแสของตัวแบตเตอรี่ว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าสมควรที่แบบว่าสตาร์ทเครื่องยนต์เรือไหมนะคะโดยการใช้ตัวเครื่องมือวัดของตัวแบตเตอรี่ในการตรวจสอบนะคะเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าเกณฑ์มันต่ำกว่ามาตรฐานแล้วเนี่ยทำให้การสตาร์ทเครื่องยนต์เรือเราเป็นเรื่องยากถ้าเกิดเราขับออกไปหรืออะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดมันต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยการสตาร์ทจะเป็นเรื่องยากมากหรืออาจจะสตาร์ทไม่ได้เลยนะคะควรตรวจสอบแบตเตอรี่ทุกครั้งนะคะที่เรามีการใช้สตาร์ทไฟฟ้าของตัวเครื่องยนต์เรือนั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะในเรื่องของตัวน้ำนะคะที่แบบว่าเราต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าตัวยางพัดน้ำของเราเองเนี่ยท่อทางเดินเขาไหลดีไหมนะคะสำหรับเครื่องยนต์เรือเล็กนะคะถ้าเกิดเรามีซาวเบลที่ว่าเคยแจ้งไปเนาะซาวเบลมันจะคล้ายๆกับลักษณะเขาจะเป็นแบบซาวเบล ซาวเบล ลักษณะเขาจะเป็นแบบเหมือนที่เราใช้เสียบหูเนี่ยค่ะแต่ว่าเขามาเสียบที่เครื่องนะซึ่งตัวนี้ค่ะตัวซาวเบลนะคะเขาจะมีแตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดแรงม้านะคะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เครื่องยนต์เรือขนาดกี่แรงม้านะคะแล้วก็ตัวเรื่องของการใช้เนี่ยต้องมีแรงดันน้ำเข้ามาผสมด้วยนะไม่ใช่ว่าน้ำเราไหลแบบไม่แรงแล้วเอามาใช้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะเพื่อตรวจสอบอะไรเพื่อตรวจสอบว่าตัวยางพัดน้ำหรือตัวระบายความร้อนของเครื่องของเราเนี่ยยังอยู่ในประสิทธิภาพที่ดีอยู่นะคะหรือว่ามันมีอะไรอุดตันท่อทางน้ำของเราในการระบายความร้อนหรือไม่ อันนี้สำคัญมากนะคะ ก่อนที่เราจะนำเรือลงไปในแล่นในแม่น้ำนั่นเองนะคะ ตรวจสอบก่อนนะคะ ว่าตัวระบายความร้อนหรือว่าน้ำเนี่ยพุ่งแรงเหมือนเดิมที่เราเคยเป็นหรือเปล่านะคะ เพื่อที่เราจะได้เมนทนดูแลรักษากันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ โอ้ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวก็รุนแรงเหลือเกินนะคะ มาค่ะ มาต่อกันข้อที่เท่าไหร่ล่ะคะข้อที่4นั่นเองค่ะเรื่องของตัวใบพัดใบจักรของเรานั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ ใบพัดใบจักรของเรานะคะว่ายังหมุนแบบว่าได้ปกติไหมมีแตกบิ่นหรือเปล่าเห็นไหมอะ เห็นไหม มีแตกบิ่นหรือเปล่านะคะเพราะว่าตัวใบจักรหรือใบพัดใบจักรนะว่าขออนุญาตเรียกว่าใบจักรนะถ้าใบจักรเรามีการแตกบิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวนี้สำคัญมากเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นการให้กำลังแรงและก็ความเร็วรอบนั่นเองค่ะทำให้ถ้าเกิดว่ามีแตกบิ่นเลยอาจจะทำให้รอบเราตกลงอันนี้ก็เช็คก่อนลงด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการหมุนเขายังหมุนได้ปกติไหมแล้วก็เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีเศษเขาเรียกว่าอะไรนะเอ็นหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเศษพลาสติกไปอุดตันตามข้อต่างๆได้แล้วก็เอาออกก่อนที่เราจะลงน้ำนะ ต่อไปในเรื่องของการเช็คระบบควบคุมนะคะเรียกได้ว่านะคะการระบบควบคุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าระบบบังคับเลี้ยวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น handle เนาะว่าเรามีการแบบว่าสามารถหมุนได้ง่ายๆหรือไม่หรือยังไงนะคะแล้วก็ตัวคันเร่งเองเราชอบแบบหนืดหรือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรหนืดมากกว่านี้นี่ค่ะเราก็ปรับก่อนที่เราจะลงเล่นน้ำนะ แล้วก็ลองเข้าเกียร์ดูว่าเกียร์เข้าได้สุดไหมมีอะไรติดขัดหรือเปล่านะคะเกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลังเข้าได้สุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นการเช็คระบบควบคุมของเรือว่าตรงนี้มันมีสภาพที่แบบว่าเราต้องดูแลก่อนที่จะลงน้ำหรือเปล่านะคะเพื่อที่เราจะได้เดินทางได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สนุกสนานในทุกการเดินทางค่ะ ส่วนข้อที่7นะคะข้อไหนนะอ๋อ ข้อที่7นะคะเรียกได้ว่า มีเรื่องของตัว ข้อไหนแล้วเนี่ย <laughs> เอาไม่เป็นไรค่ะเรียกว่าเราต้องมีการตรวจเช็คว่าตัวเสื้อชูชีพเรามีไหมนะคะเสื้อชูชีพสำคัญมากเพราะว่าอะไรทุกการเล่นน้ำนะคะลงเล่นน้ำเนี่ยเสื้อชูชีพสำคัญมากเลยค่ะ เรื่องของเสื้อชูชีพนะคะเรื่องว่าตัวถังดับเพลิงหรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าในเรือลำที่แบบว่าแล่นใหญ่ๆหรือสปีดโบ๊ทต้องมีถังดับเพลิงด้วยนะแล้วก็เรื่องของไฟฉายนะคะกรณีที่แบบว่าเราเกิดแบบว่า กลางค่ำกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะไฟฉายสำคัญมากนะแล้วก็เรื่องของเชือกต่างๆนะคะที่เราจะผูกเชือกว่าเชือกเรายังแบบว่ามีสภาพสมบูรณ์ไหมหรืออะไรต่างๆเนี้ยค่ะสำคัญมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข้อเคล็ดลับก่อนลงเล่นน้ำนั่นเองนะคะก็จะมีเรื่องของอะไรคะตรวจสอบคือเบื้องต้นเลยอ่ะเราก่อนที่เราจะนำเครื่องยนต์เรือลงน้ำนะว่าพูดแบบว่าคร่าวๆสรุปเลยนะคะเรียกได้ว่าตรวจก่อนเลยค่ะว่าฝาครอบเราแน่นหนาไหมน้ำมันเชื้อเพลิงเรามีไหมตัวน้ำมันเครื่องเราเป็นยังไงน้ำมันเกียร์เราเป็นยังไงแล้วก็ระบบการเข้าเกียร์หรือระบบควบคุมต่างๆเป็นยังไงนะคะแล้วก็ในเรื่องของเขาเรียกได้ว่าเรื่องของความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นส่วนของบุคคลหรือว่าตัวของเครื่องยนต์เรือเองเช่นส่วนของบุคคลก็จะมีอะไรเรื่องเสื้อชูชีพพร้อมไหมผู้โดยสารกี่ท่านมีเสื้อชูชีพครบทุกท่านหรือเปล่านะคะแล้วก็สอนในเรื่องของตัวเรือคืออะไรตัวเรือเรานั้นแบบว่า มีอุปกรณ์ต่างๆ หรือเปล่าเช่นตัวถังดับเพลิงนะคะตัวไฟฉาย เชือกต่างๆเนี่ยมีสภาพสมบูรณ์หรือไม่นะคะอันนี้สำคัญมากนะคะอันนี้คือว่าสรุปรวมคร่าวๆให้นะคะว่าในการก่อนที่เราจะลงเล่นน้ำเนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะ สวัสดีค่ะ <laughs> พี่ อะไรนะพี่สำเนียงสวัสดีค่ะทักทายค่ะพี่ อีฮั่นเหรออีฮั่นเหรออีฮั่นนะคะวันนี้มีแจกน้ำมันเครื่องฟรีบ้างไหมครับอีแจกไม่มีค่ะพี่แต่ว่าถ้าเกิดซื้ออาจจะมีส่งฟรีให้นะถ้าเกิดพี่ทักทายมานะคะนี่ค่ะ อาจจะมีแจกส่งฟรีให้นะคะซื้อสัก สวัสดีค่ะพี่อีฮันเนาะพี่อีฮันโบ๊ทนะคะสวัสดีค่ะ ก็เรียกผิดเรียกถูกขออภัยนะคะ แล้วหลังเล่นล่าง เหน่อเลยค่ะ หลังจากที่เราแบบว่า ลงน้ำแล้วเนี่ยกลับขึ้นมาเราต้องดูอะไรอีกบ้างนะคะ หลังจากที่เราลงเล่นน้ำไปแล้วเนี่ยเราต้องมีอะไรอีกบ้างนะคะ เอ๊ะหรือว่าพี่ฮันจะซื้อเครื่องคะพร้อมเลยค่ะแถมน้ำมันเครื่องให้ทันทีค่ะนี่ ขายเครื่องก็มา หลังจากที่เราลงเล่นน้ำแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะคะกับเครื่องยนต์เรือเลยหนึ่งคือการล้างนั่นเองค่ะล้างอะไรบ้างเอ๊ะมันต้องล้างอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้ถ้าเราไปไม่ว่าจะทะเลหรือแม่น้ำจริงๆว่าอยากให้ล้างทั้งหมดนะคะเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์เรือของเราเนี่ยไปให้ได้ตลอดยาวๆนานๆเลยในส่วนหนึ่งเลยคือการล้างด้วยตัวภายนอกของตัว body ของเครื่องยนต์เรือก่อนนะคะหนึ่งเลยเนี่ยมันตัว body ของเครื่องยนต์เรือของเราเนี่ยค่ะเขาจะมีโดนน้ำเนาะ โดนน้ำบริเวณด้านท่อนหางอะไรเงี้ยค่ะ มีโดนน้ำบริเวณท่อนหาง ต่างๆเนี่ยแล้วก็เอาน้ำเปล่าล้างเลยค่ะหรือกระทั่งแม้ตัวเรือของเราเองด้วยเหมือนกันนะคะตัวเรือไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือว่าแม่น้ำอะค่ะตัวเรือของเราเองก็จะมีแบบว่ามีเขาเรียกว่ากรดเกลือต่างๆอาจจะมาคาบเกาะที่เกลือได้ที่ตัวเรือได้นะคะก็ล้างน้ำเปล่าด้วยเหมือนกันค่ะล้างทำความสะอาดเลยค่ะแล้วก็ตัวเครื่องเองก็ล้างทำความสะอาดด้วยเหมือนกันนะคะและที่สำคัญที่เมื่อวันพฤหัสถ้าว่าได้นำตัวเนาะหลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดแล้วเนี่ยก็เปิดฝาแล้วก็ฉีดตัวสีขาวเพื่อ เป็นการป้องกันแล้วก็ไล่ความชื้นนะคะของตัวเครื่องยนต์เรือว่าไม่ให้แบบว่ามีความชื้นเข้ามาเกาะเป็นการป้องกันด้วยเหมือนกันนะคะตัวสีขาวนะที่ซูซูกิมาริสบุรีมีจำหน่ายค่ะนี่ ขายของก็มา เวลาขายของแล้วแบบแอบเขิน <laughs> อ่ะค่ะแล้วก็ต่อจากเรื่องของการล้างต่างๆแล้วนะคะลูกค้าเรื่องของ อะไรอีกคะ เราล้างตัวเครื่องและตัวระบบระบายน้ำต่างๆ ล้างระบบ flushing อย่าลืมนะคะที่ว่าแจ้งไปคราวที่แล้วว่าเรื่องของการ flushing ก็คือใช้ตัวซาเบลหรือว่าเราจะใช้ถังก็ได้นะคะ ในการล้างทำความสะอาดตัวเครื่องภายในเรื่องของ กรดเกลือหรือว่าคราบสิ่งสกปรกต่างๆของตัวระบายความร้อนของเราด้วยนั่นเองนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดทั้งภายนอก แล้วก็ภายในของตัวเครื่องก็คือใช้ตัว ซาเบลหรือว่าตัว flush เป็นถังน้ำมาครอบไว้นะคะแล้วใช้น้ำจืดในการล้างนะคะ เพื่อให้ตัวระบายความร้อนของเราเนี่ย มีสภาพดีเหมือนเดิมค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ เช็คใบพัดใบจักรนะคะว่า เอ๊ะ เราไปเที่ยวมาแล้วเนี่ย ตัวใบจักรใบพัดของเราเนี่ย มีเขาเรียกได้ว่าตัว อะไรมาขัดขวาง หมายถึงว่าพวกเอ็นสายเอ็นพลาสติก หรืออาจจะมีเศษหญ้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำความสะอาดของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ดูว่าเอ๊ะใบจักรของเราเนี่ยมีอะไรบุบแหว่งหรือว่าอะไรหรือเปล่านะคะ อย่างที่ว่าแจ้งไปว่าตัวใบจักรสำคัญมาก เนื่องจากว่าเป็นตัวที่ให้กำลังแรงและก็ความเร็วรอบของตัวเครื่องยนต์เรือนั่นเองนะคะ และสิ่งที่ข้อที่ 4 นะคะ เรื่องของการเช็คระบบไฟนะคะ ถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์เรือคุณลูกค้ามีใช้แบตเตอรี่นะคะ ก็ถ้าเราไม่ได้ใช้นะคะ ถ้าเราแบบจะแบบว่าหยุดยาวนานและเราไม่ได้ใช้และถ้าเป็นไม่ได้ก็ถอดขั้วออกด้วยค่ะ ถอดขั้วลบก่อนนะแล้วค่อยถอดขั้วบวกนะคะ ก็ถอดออกเพื่อให้แบบว่าแบตเตอรี่ของเรานะคะ จะได้แบบไม่โดนเขาเรียกว่ากินกระแสไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันอาจจะแบบมีการปล่อยกระแสออกมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าให้มีการแบบถอดแบตออกก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ และข้อที่ 5 เองเลย ถ้าเรือของคุณลูกค้านะคะ เป็นเครื่องยนต์เรือใหญ่แน่นอนค่ะ เขามีบันทึกของตัวเครื่องยนต์เรืออยู่แล้วนะคะ ก็คือ เหมือนกับว่าถ้าเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซื้อเครื่องใหม่ป้ายแดงนะคะ ทุก 20 ชั่วโมงแรกนะคะ เราก็จะมีการ reset แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นทุก 100 ชั่วโมงหรือว่า 1 ปีนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางตัวเครื่องยนต์เรือใหญ่เขาจะมีแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องยนต์เรือเล็ก <laughs> ลิ้นพัน วันนี้ลิ้นพันหลายรอบแล้ว ถ้าเป็นเครื่องเรือเล็กนะคะ ก็อาจต้องมีการบันทึกชั่วโมงนิดนึงว่าเราไปใช้มากี่ชั่วโมง เพื่อที่การทำความสะอาดของเราจะได้แบบถูกต้องและแม่นยำนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของการ checklist นะคะ ไม่ว่าจะก่อนลงน้ำหรือว่าหลังเล่นน้ำนะคะคุณลูกค้าพอแบบ ได้ข้อมูลจากวัดไปแล้ว พูดคุยกันได้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้ถ้ายังไงนะคะคุณลูกค้าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไหล่แท้ซูซูกิหรือว่าเครื่องยนต์เรือซูซูกินะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาด 2.5 แรงนะคะ หรือว่า 6 แรงตัวนี้ หรือว่าจะเป็น 30 แรง 2 จังหวะตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ไหนคะ วันนี้ว่าพูดเรื่องข้อมูลเยอะมาก <laughs> ตกใจตัวเองติดต่อสอบถามทักแชท inbox ได้เลยค่ะ ทักแชท inbox ได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อมาที่แอปเขียวก็ได้นะคะ หรือว่าที่เบอร์ 035525857 ค่ะ หรือว่าเบอร์ 0910364862 ค่ะแอปเขียวก็ได้นะ หรือว่าเบอร์ 035525857 ค่ะ หรือว่าเบอร์ 0910364862 ค่ะ ซูซูกิมารินชลบุรีหรือว่าสยามยนต์ไทยนะคะ คิดถึงเครื่องยนต์เรือ คิดถึงซูซูกิมารินชลบุรีค่ะ คิดถึงอะไรแท้ซูซูกิคิดถึงซูซูกิมารินชลบุรีค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ วาดคงต้องขอตัวลาก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจากกันไปนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ยังไงดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายบ้างนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ ก็ถ้ายังไงช่วงนี้ไปไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางมอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ รถยนต์ safety belt สำคัญมากนะคะ เรือแน่นอนค่ะ เสื้อชูชีพสำคัญมากเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ เสื้อชูชีพสำคัญมากนะคะ ก็ด้วยความห่วงซูซูกิมารินชลบุรีหรือว่าสยามยนต์ไทยหรือว่าสุพรรณมารีนของเราค่ะ อยากให้คุณลูกค้านะคะ ปลอดภัยทุกการเดินทางค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจเครื่องยนต์เรือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาด 2.5 แรง 60 แรง 100 แรง หรือว่า 140 แรง 200 แรง จนถึง 325 แรงกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถติดต่อสอบถามที่ว่าแจ้งไปได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้วาดคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมนะ ช่วงนี้ BS6A ของเรานะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อภายในถึงพรุ่งนี้เท่านั้นนะ แถมไปเลยกับเสื้อชูชีพ ซูซูกิค่ะ นี่ 6A นะคะ กับ 30 แรง 2 จังหวะค่ะ 2 รุ่นนี้นะ จะได้ไปเลยค่ะ กับเสื้อชูชีพนี่เลยค่ะ นี่ รับไปเลยทันทีค่ะถึงสิ้นเดือนนี้นะถ้ายังไงติดต่อรีบติดต่อเลยว่าจองโปรโมชั่นไว้ก่อนได้นะคะยังไงวันนี้วัดผมต้องขอไปก่อนแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ให้วาดด้วยนะคะ หรือว่าจะโทรมานะ โทรมา อยากให้โทรมา สวัสดีค่ะ คุณโมเดล สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ มีพี่อะไรอีก สวัสดีค่ะ คุณโมเดล อ๋อ พี่ภาษาญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหรือจีนหนูไม่รู้ว่า สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ ทักทายค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ